Are we gonna play now? Ready for the show? I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase.
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับผม เสียงข้างนอกอาจจะดังนิดนึงนะครับ เนื่องจากขับรถอยู่นะครับกำลังไปทำธุระนะครับผม ก็มีผบ.ขับรถให้ครับผมเราก็ถ่ายคลิปนะครับผมวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน เราจะมารีวิวเกี่ยวกับ เครื่องแต่งกายสำหรับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ในราคาที่แบบว่า ย่อมเยาวที่สุดแล้วก็สวยคุณภาพปานกลางนะครับ ไม่ได้ ดีเวอร์วังสำหรับดีเวอร์วังเหมือนของแท้เนาะ มันก็เป็นของก๊อปอันนึงแหละ แต่ว่าถามว่ามันสวยไหมมันก็สวยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า มันจะสวยงามขนาดไหนนะครับในราคา 500 นะครับผม รวมส่งแล้วนะ ก็ใครอยากได้ก็ไปหาเองนะครับ ไปหาใน Shopee เองนะครับ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะครับผม แพ็กเกจเดี๋ยวดูแพ็กเกจก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก่อนรูดซิปกัน แพ็กเกจจะประมาณนี้ครับ ผมซื้อไซส์ M มานะครับ มันมีไซส์ M L XL นะครับ ไม่รู้ดิ M L มั้ง S M L ประมาณนี้ นี่แพ็กเกจนะครับ เดี๋ยวดู เดี๋ยวเรามาดูตัวนะครับ แกะออกมามันก็จะมีคู่มือติดกับถุงมือนะครับ แต่อันนี้ผมแกะออกมาแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นถุงมือแบบนี้นะครับผม นี่ครับ แต่มันเสียอย่างเดียวมันคือแบบว่ามันไม่มีกาดตรงนี้ไง กาดตรงมือตรงเนี้ย เวลาเราล้มมามันจะเวลาถูอ่ะ มันจะขาดง่ายนะครับ แต่ก็สวยงามก็ถือว่าโอเคละ ก็นี่ครับ มันก็จะมีกาดตรงนี้นะครับผม แต่เป็นโฟมนะครับ ก็ถือว่าในระดับหนึ่งนะครับ ป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ เป็นพลาสติก ABS นะครับผม ยืดหยุ่นได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีโฟมเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงไหนวะ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นตรงนิ้วนะครับ ก็จะมี การล้ม นะครับ ก็ หนังคุณภาพหนังก็ถือว่าหนานะครับ อันนี้ข้อดีนะครับ ก็คือแบบมีแค่นี้นะครับ แต่ข้อเสียนะครับ ก็คือแบบเวลาฝนตกอย่างเงี้ย มันจะทำให้สีลอกนะครับ แต่ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบ ใส่แรกๆอ่ะ สีข้างในอ่ะ มันจะลอกออกติดมือเลย นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ ว่ามันจะสวยขนาดไหนใส่ข้างขวาเดี๋ยว ถ้าใครสั่งพอดีไซส์มาครับ ที่ปกติใส่ไซส์ M อย่างเงี้ย มันก็จะฟิตๆนิดนึงนะครับ พอใส่ไปแป๊บๆมันก็จะ กระชับ แล้วก็ขับสัก 2-3 รอบอะครับ ก็เข้ามือนะครับ ใส่ง่าย ตอนแรกมันจะฟิตๆขับใส่ยากๆหน่อย พอหนังมันยืดออกมันก็โอเคนะครับ ก็ทรงสวยนะครับดู ครับ ประมาณนี้ครับผม มีหลายสีนะครับ ลองไปหาดูนะครับ ผมลืมแล้วว่าลิงก์ไหน ถ้าใครอยากได้ก็ ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ เดี๋ยวลองหาดูก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับ การขับรถก็จับติดแฮนด์ดีนะครับ ติด ประกับดีนะครับ แบบเวลาบิดก็ติดมือนะครับ ไม่ เวลาแบบเราไม่ใส่ถุงมือเงี้ย เวลาเราบิดปุ๊บมันก็จะชอบหลุดออกจากมือครับ แต่พอใส่ถุงมืออันเนี้ยมันก็จะแน่นปึ๊กเลย เวลาบิดอย่างเงี้ยมันก็โอเคนะครับ ถึงว่าข้างในมันก็ ตอนแรกๆใส่อาจจะไม่ชินนิดนึงนะครับ มันก็จะแบบว่าขัดๆแบบไม่ชินอ่ะ พอใส่ไปสักพักนึงก็ชินครับ ก็ ดีครับ ดูมีกาดตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่มีนะครับ เวลาเราล้มเราถลายเราชอบเอามือลงอย่างนี้แบบถลายไป ไม่มีนะครับ ก็ถือว่า แต่ถ้า มองนะครับ ก็คือหนังมันหนาอยู่ ก็ช่วยในระดับหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้ช่วย 100% มันไม่มีหรอก 100% ตายเหมือนกันแหละ เสร็จแล้วนะครับ ก็มีแค่นี้ครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะไปไหนนะ ไปไหนนะ
ไปกินกาแฟค่ะ
ไปกินกาแฟเมซอนนะครับ ก็มีผบ.ขับรถให้นะครับผม ดูหน้าผบ.ไหม
ไม่ดูค่ะไม่ให้ดู
ไม่ให้ดูนะครับผบ.ไม่เปิดตัวนะครับผม งั้นขอลาไปก่อนครับ กล้องอาจกระตุกนิดนึงนะครับ เนื่องจากผบ.ขับรถไม่นิ่งครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับผม
ผิดอีกแล้ว